สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานผายิงหนูนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณ สิบเก้า ลำนะครับ ก็ใส่ครอบไกอีกประมาณ สามสี่ ลำนะครับ นี่เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะรีบแพ็คของแล้วก็จัดส่งให้นะครับ ชุดนี้ ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดนี้ก็เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ก็มีทั้งโอนทั้งเก็บปลายทางนะครับ ชุดนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นไม้ประดู่ ค่าส่งแบบโอนหนึ่งร้อยค่าส่งแบบปลายทางสองร้อยไม่ใช่นะครับ ค่าส่งแบบปลายทางหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ชุดนี้ก็มีอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ลูกดอกให้สองลูกนะครับ ก็มียางมัดแบบนี้นะครับ บางบางกระบอกยังไม่เสร็จนะครับ ผมมารีวิวให้ชมก่อนนะ พอดีตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีบแพ็คแพ็คจัดส่งให้นะครับ นี่ก็เป็นไกสแตนเลสนะครับ ครอบไกสแตนเลสนะครับ ความยาวจะอยู่ที่แปดสิบห้าเซนนะครับ สองลำแรกนี้จะยาวอยู่ที่เก้าสิบนะครับ ความยาวก็แจ้งได้นะครับ ถ้ายาว ความยาวก็ราคาก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าต้องการแบบไหนนะครับ ความยาวมีถ้ามาตรฐานผมจะทำอยู่ที่แปดสิบห้าเซนนะครับ ก็จะเจาะรูร้อยเชือกจากด้านปลายมาเจาะรูจะอยู่ที่ห้าเซนนะครับ ชุดนี้ก็เป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับ เตรียมจัดส่งให้วันนี้นะครับ นี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง เพจปืนยิงตาเวียงโกไสนะครับ เดี๋ยวให้ดูลำนี้นะครับ เป็นประดู่ลายเสือนะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ พิเศษไม้นะครับ นี่นะครับ เป็นลายเสือนะครับ ลำนี้ผมจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นตามเนื้อไม้นะครับ นี่นะครับ ก็ลักษณะงานก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ขอบไกเลส ชุดไกสแตนเลสนะครับ ประดู่ลายเสือนะครับ ลำนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งแบบโอนหนึ่งร้อย ค่าส่งแบบปลายทางหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ Facebook วิษณุ ชาวเวียงนะครับ id line ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ นี่นะ ก็มี ก็มีงานส่งหน้าไม้ด้วยนะครับ ก็มีอยู่ประมาณเก้าลำนะครับ วันนี้ แพ็คให้เรียบร้อยนะครับ รอแพ็ค งานผายิงหนูนะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุ ชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ